ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
หน่อยแล้ว เออสุดยอด
คุณก็ภาษีตับปัแต่คุณเน้นภาษีบรังแรบรังกังจอกเน้นไอ้กังจอกนั้นสีเธออีแต่เอ็มนังสุดจัดเตะแต่เอ็มนังสุดจัดเตะตับปังตับมันแกนี่สีตับเฮ้ย
ตับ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 
คุณภาษีตะกแมรตะกแมรภาษีตับบังอ่ะงงยังมันจะเธอได้มาละพอละเฮละฮะวันของมันของเขานี่มันโยนโยน
ไหวไม่อยู่เลย
พอแล้วไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
กระทืบสักทีหนึ่ง
คุณติ๊กครับ
จังไรมึงเนี่ย
โอ้ตายแล้วศิลปินผมกำลังสนุกสนานเลยทีเดียว
มึงไปเต้นอย่างนั้นได้ยังไง
ทำไมฮะ
เด็กก็จำมาดิ
จำอะไร
มันจำไปกระเด้าทำไงอ่ะโอ้โห
<laughs> อย่าไปเรียกกระเด้าครับผม
แล้วมันทำอะไร
ไอ้ที่เขาทำนี่เป็นประเพณีบ้านเขา
ทำอะไรไม่ทราบ
เขาทักทายกันแบบนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆยังเจอคุณพ่อ
ไหนลองทักทายดูหน่อย สวัสดีครับ
ยังเจอคุณแม่
สวัสดีครับ
เจอน้องๆหนูๆโอ้สวัสดีครับ เจอสาวๆสวยๆนุ่งสั้นๆ
โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
เห็นแล้วน้องคนนี้ขำให้ใจรับเสื้อไปหนึ่งตัว
โอ้โห
อะไรวะ
นี่แค่ขำมึงจะแจกเสื้อเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
เล่นไปเลย
แสดงแสดงว่าเดี๋ยวเราเล่นปุ๊บใครฮามากๆรับของรางวัล
ใครฮากูแจก
เออ
ห้างพี่บรรลุสั่งมา
เออเอา
ขอให้ต้องเดี๋ยวใครหา
อ่ะ
มันเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เขาเป็นคนเขมรครับผม
เฮ้ยให้เล่นก่อนดิอย่าเพิ่งฮาดิ
<laughs> รีบหาเลย
ไอ้ไอ้นี่ฮารอรางวัลเลย
เออ
เป็นคนเขมร
เป็นคนเขมร
พูดเขมรได้ไหม
พูดเขมรได้
เอออ่านั่นนั่นคุณเป็นล่ามหน่อย
เดี๋ยวผมเป็นล่ามให้
ถามว่าเขาเดินทางมาร่วมงานวันเด็กได้ไง
บองโมตาสระโอย
กราบสวัสดีแม่เอ้าบ้องประโอนรักขเนียเน่
เอ๊ะเขาบอกโอกาสคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยที่วันนี้เดินทางมาร่วมงานวันเด็กแห่งนี้นะ
ขมัดเดินทางโมแต่ประเทศกัมพูเจีย
ตัวเขาเองนั้นเดินทางมาจากประเทศกัมพูชา
ยายเฮ้ย
พ่อมันตาย
เมียมันตายพี่
น้องแพรกับน้องเอิญน้องแพรกับน้องเอิญ
ทำไม
อยู่ไหนลูกไปหาพ่อกับแม่ที่ไหนครับคุณ ที่นู่นเลย
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม